เจอกันอีกแล้วกับผมตนนท์คนปั้นข้าว วันนี้ผมก็มาที่โรงเรียนบ้านถนนชัย ทำขนมทาโกยากิ มาแจกเด็กอนุบาลกับเด็กประถมที่โรงเรียนบ้านถนนชัย เป็นโรงเรียนเก่าของผมเองนะครับ เป็นวันเกิดวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาว ก็เลยทำขนมมาแจก ตอนนี้เด็กๆก็ทานข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ สักพักก็จะแจกขนมนะครับ ตอนนี้เป็นเด็กรอบเด็กอนุบาล เดี๋ยวไปดูกันเลย
หามเนาะไอ้ แกก็ยกกันสองคนนะโอ้ยแม่เด็กป.6 5-6 คนนะก็ได้อยู่หาม
ไม่หนูเคยเรียนนี่ ตอนนั้นใครสอน
เคยเรียนตั้งแต่อนุบาล
หนูเรียนตั้งแต่อนุบาล
ปากกาปากกาเพื่อน
วันเกิดน้องจันเจ้ามาแจกขนมกันเลย
เยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อน
เยี่ยมก่อนสิจันเจ้า แจกขนม พี่เคฟเรียนอยู่นี่แหละ จ้าจ๋า
จ๊ะ
จันเจ้าจ๋า
จ๊ะก่อนลูก แล้ว
จันเจ้า
เนี่ยพ่อเรียกเนี่ย
จันเจ้า
จ๊ะ
จ๋าก่อน
ให้เด็กนั้นด้วยนะ
แจก ตอนนี้เป็น อนุบาลอยู่นะครับ ช่วงนี้ ประถมยังไม่มานี่เป็นเด็กอนุบาลอยู่ น้องจันเจ้าให้ขนม นี่คือขนมทาโกยากินะครับ อีกล็อตหนึ่งยังไม่มาครับ ตอนนี้ทำอยู่บ้านอยู่ ให้เด็กทำอยู่บ้านเดี๋ยวมาส่งอีก อันนี้ทำมาแจก เด็กอนุบาลก่อน เด็กนักเรียนประมาณ 200 คนนะครับ วันนี้
มาเลยค่ะ มาลองก่อนอันนี้ไหนอนุบาลเต็มแล้ว มาหนูเอาขนมให้คนหนึ่งมาขนมของลูก ความกินด้วยค่ะลูก
บรรยากาศ นึกถึงตอนเด็กเลยครับ แบบนี้ แต่ตอนเด็กไม่มีขนมแจกครับตอนเด็ก โรงเรียนนี้รู้สึกจะเจริญกว่าเดิมเยอะเลยครับ เมื่อก่อนยังเป็นไม้เลยที่นั่ง เนี่ยคุณครูก็เริ่มดุแล้ว